สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้บรรยากาศโดยรวมนะคะ เกี่ยวกับการลังเล การที่ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม หรือการหยุดชะงักบางอย่างนะคะ เนื่องจากโดนกรอบของความคิดความเชื่อของคนรอบข้างล้อมไว้นะคะ ทำให้ชาวพิจิกต้องรอเวลา ด้านการงานช่วงนี้บอกถึงสภาวะอึดอัด หรือมีเรื่องหยุดชะงักนะคะ ต้องรอคอยทำให้ล่าช้า การทำงานยังไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ บางรายเกี่ยวกับเรื่องของคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลต่างๆ หรือมีข้อพิพาทเกี่ยวกับข้อกฎหมาย หรือความชัดเจนด้านเอกสาร ช่วงนี้ก็ต้องอ่านศึกษานะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนลงแรง หรือว่าเซ็นเอกสารต่างๆ ชาวพิจิกต้องดูให้ดี ส่วนเรื่องของการเงินก็อาจจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์จากคนรอบตัว การซื้อสินค้านะคะ ได้ไม่ตรงปก หรือการถูกหยิบยืมเงิน อาจจะใช้คืนล่าช้า หรือว่าไม่คืนเลยก็ได้ ชาวพิจิกต้องพิจารณาให้รอบคอบนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับสายตา เรื่องของศีรษะ ความเครียดความดันไมเกรนต่างๆ หรืออาจจะต้องตรวจเช็คตัดแว่นนะคะ ต้องลองปรึกษาพบแพทย์ดู บางรายเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเจ็บป่วย คนโสดสัปดาห์นี้ ช่วงนี้รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใคร อาจจะมีเรื่องความคิดความเครียดส่วนตัว ยังต้องรอเวลาก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ชีวิตคู่เหมือนทนอยู่กันไปนะคะ อาจจะต้องหากิจกรรมทำ หรือพากันท่องเที่ยว เดินทางนอกบ้านบ้าง เพื่อให้ชีวิตรักหวานชื่นนะคะ แล้วก็มีความราบรื่นโรแมนติกเหมือนเดิม โดยรวมเป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคองอย่างรอบคอบนะคะ ใช้สติสำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ